สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม วันนี้นะครับผม มาแกงกบนะครับ ก็ผ่ามะพร้าวผ่าแบบบ้านๆผ่าแบบนี้นะครับสองลูก ก็ เฉาะเอาน้ำแยกต่างหากนะครับ แล้วก็มาขูดด้วย กระต่ายขูดมะพร้าวสมัยโบราณนะครับ นี่ก็ขูดแบบนี้นะครับสองลูกก็จะมีประมาณ สี่ชิ้นนะครับ เอาไว้ใส่แกงกบเพื่อเพิ่มความมัน ความอร่อยนะครับ ได้กบมาสามตัวนะครับ ไปหา หากบตามท้องนานะครับ ช่วงฝนตกก็ได้มาสามตัว นี่ วิธีเริ่มก็คือนี่ขูดมะพร้าว เพราะว่าจะแกงใส่มะพร้าวนี่มันแซ่บมาก ขูดขูดอ่ะเสร็จแล้วนะแม่เอามาคั้นเป็นหัวกะทิเลยครับ
เอ้ยเวียดนามหนึ่ง
นี่ก็คือหัวกะทิ ไม่ต้องใส่น้ำอะไรเลย ใส่ผ้าแล้วก็คั้น ผ้านี้ก็ซักตากไว้นะครับด้วยของใหม่ก็ดีนะครับ คั้นเป็นหัวกะทิเลย คือ นี่คือน้ำหนึ่งนะครับ เอามาบีบหมดเลยครับ แต่ถ้ามีเครื่องบีบอัดก็ดีครับ มันจะได้ออกเยอะๆนี่ คั้นอ่าอันนี้ใบชะพลูนะครับ แกงใส่ใบชะพลู ตอนนี้ได้ตัดได้หั่นไว้แล้ว น้องน้องทำไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ก็คือมันลัดขั้นตอน นี้ต้มน้ำก็ก็คือเอาไปใส่กะทินะครับ เวลาคั้นบีบ นี่อันนี้ผมก็ ต้มหัวกะทิที่แม่คั้นเมื่อกี้นะ ต้ม ทำให้สุก เพื่อที่จะ ให้มันเข้าถึง ทีนี้ก็แม่ก็ใส่ พริกแกงที่ตำไว้นะครับ นี่ก็มาผัดมาคั่ว มาคั่วแล้วก็ใส่ใบมะ มะมะกรูดตัวนี้ใบมะกรูด แล้วก็ใส่เครื่องปรุงก็คือผงชูรส ผงชูรสน้ำปลา น้ำปลา
นี่ครับ วัตถุดิบกบ กบบ้านผมกินต้องลอกหนังนะครับ
นี่กบนะครับ กบที่หั่นต้องลอกหนังนะครับเพราะว่า
ไม่ลอกหนังกินไม่เป็น
กินลอกหนังนะ ไม่ลอกหนังไม่กล้ากินนะครับ มันดูน่ากลัว
เนื้อขาวๆใสๆ
เลยต้องลอกหนัง อืมนี่น้องสาวก็จะบีบบีบด้วยน้ำอุ่นนะครับ เขาเรียกเป็นหางกะทิแล้ว เมื่อกี้เป็นหัวกะทิ นี่หางครับก็ทำให้มันเข้า เทน้ำร้อนใส่ก็คือทำให้คลุกๆให้มันเข้า
ก็
นี่ก็
ได้ใส่ไข่ลงเอ้ยใส่เนื้อกบลงไปแล้ว
แม่ได้ใส่เนื้อ กบไปแล้ว ลงไป
กบก็จะ
ผัดครับ
ลอกหนังนะครับ
พริกแกงก็หัวกะทินะครับ
บ้านกินลอก
ให้มันเข้ากันก่อนนี่เนื้อเนื้อยังแดงๆอยู่เลย
ใสๆ ไม่ลอกหนังกินไม่เป็น
แม่ใส่ไปแล้ว นี่แล้วก็เอาใบชะพลูที่หั่นไว้ เอามาใส่ ใส่ใน หม้อนะครับอืม พอใส่เสร็จแล้วนี่น้องเอา ไอหางกะทิมาใส่ในน้ำแกงอีก เราไม่ต้องเทหมดนะครับเทแค่นี้นะมันมี